สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Chonlatee นะครับ อัปเดตสถานการณ์น้ำวันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็ระดับน้ำสูงที่สุด สูงสุดเลยแหละ ยังแต่ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ ทำลายสถิติไปแล้วนะครับ สูงสุดในรอบ 11 ปีนะ ก็จะเป็นรองแค่ปี 2554 นะครับ 2554 สูงกว่านี้ประมาณอีก 25 เซนหรือประมาณ 1 คืบครับ แค่นั้นเอง นะครับ ตอนนี้ข้าวของก็หนุนหนีหนุนทุกอย่างแล้ว หนุนเผื่อไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะสูงสุดจริงๆวันไหนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เรือ 100% นะครับ เข้าออกบ้านใช้เรือ 100% นะครับ ตรงบ้านก็ลึกอยู่ประมาณน่าจะถึงเกือบเมตรแล้วนะ ตรง ทางเดินเข้าบ้านนะครับ ส่วนถนนนี่ก็ 30% นะครับ เพราะอันนี้ผมยกพื้น 30 เซน แล้วถนนเตี้ยกว่านะครับ ถนนเตี้ยกว่าตัวร้านผมนะครับ ตอนนี้ก็น้ำพอดีร้านเข้าร้านแล้วนะครับ ปีที่แล้วไม่เข้านะ ปีที่แล้วที่ว่าเยอะๆก็ยังไม่เข้าร้าน ปีนี้เข้าไปแล้วนะครับ แต่ก็สินค้าข้าวของก็หนุนรอไว้หมดแล้วนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมวันที่ 13 ตุลาคม 2565 นะครับ